สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่อง บลูล็อคขังดวลแข้ง arc Neo Egoist League ตอนที่ สองร้อยสิบแปด เมื่อนิโกะสามารถเคลียร์ลูกจากอิซึงิไปได้ อิซึงิตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมานิโกะนายเองก็มีเหมือนกันงั้นเหรอ metavision นะซึ่งเมื่อตัวของนิโกะได้ฟังนิโกะตอนนี้เนี่ยก็เลยงง metavision เหรอ นายพูดถึงอะไรล่ะนั่นนะตัวของอิซึงิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปมันคือวิธีการใช้สายตาในการมองเห็นของนาย ตัวนายนะจะทำการจับภาพที่ได้เกิดขึ้นระหว่างตัวนาย โดยการใช้มุมมองรอบข้าง และจากนั้นจะมีการวิเคราะห์ถึง process รวมถึงการเคลื่อนที่ของทุกคนบนสนาม ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นนิโกะเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ฉันเข้าใจที่นายพูดแล้ว แต่ว่าจนถึงตอนนี้นะทั้งหมดที่ตัวฉันได้ทำเลยคือ พยายามในการติดตามบอลในทุกๆสายตาที่ตัวนายได้เคลื่อนไหว สาเหตุก็เนื่องจากว่าพอฉันได้เห็นนายอยู่ใกล้กับบอลนะรู้สึกได้ถึงภัยอันตราย ตัวฉันนะตอนนั้นก็เลยพุ่งตัดหน้าไปในการแย่งลูกนาย แต่ว่าถึงแม้จะพูดอย่างนั้นมันก็หมายความว่าฉันในตอนนี้นะทำลาย formation ของทีมตัวเอง ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดของนิโกะอิซังิตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจ ผู้ชายคนนี้ใช้ metavision โดยใช้จิตสำนึกงั้นเหรอ จากนั้นตัวของนิโกะเนี่ยก็ได้พูดต่อ แต่ว่าที่นายพูดมาเนี่ยก็ถูก เพราะว่าการเล่นในครั้งนี้ ฉันเห็นสนามค่อนข้างชัดเจนเลยล่ะ ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นอิซังิตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตกจนถึงตอนนี้การเล่นและการเคลื่อนที่ของเรานะเป็นคำใบ้ให้กับนิโกะในการใช้งาน metavision ในตอนนี้ทั้งสมองและการมองเห็นของหมอนี่นะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว จากนั้นตัวของนิโกะเนี่ยก็ได้พูดออกมา metavision งั้นสินะ ช่างน่าสนใจจริงๆ แต่แล้ววินาทีนั้นโอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาแทรก Nice เลยนิโกะถึงแม้ว่านายเนี่ยจะเล่นนอก formation แล้วก็เล่นนอกบทบาทไปก็เถอะ แต่ว่าการที่นายสามารถเคลียร์ลูกทิ้งไปได้แบบนั้นน่ะสุดยอดเลย ถ้างั้นก็กลับเข้าสู่ formation ได้แล้วนิโก้เนี่ยก็ได้พูดจาตอบรับไอคูอ่าไอคูคุง ถ้างั้นแล้วในเกมนี้ ตัวฉันจะพัฒนายิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งคำพูดของนิโก้โอลิเวอร์ไอคูเนี่ยก็ได้พูดออกมา อย่างนั้นเองสินะ metavision จากนั้นภาพมาตัดมาหาตัวของไลจิไลจิตอนนี้นะฮะได้ดึงอิซึงิมา เฮ้ยอิซึงินี่แกเสียบอลได้ง่ายแบบนั้นได้ไงกันวะถ้าเกิดแกตั้งใจอีกนิดแล้วพยายามในการเก็บลูกแล้วก็ เราก็มีโอกาสในการทำประตูแล้วนะไฟอิซึงิที่ได้ฟังเนี่ยกำลังเหวอเลย เอ๋ไลจิ โทษทีฉันผิดเองนะคือจะว่าไปแล้วตัวนายเข้าใจถึงแผนการของฉันงั้นเหรอ ส่วนไลจิที่ได้ฟังอิซึงิพูดแบบนี้เนี่ยงงหนักกว่าอิซึงิที่กำลังงงอยู่อีก ฮะ นี่นายเป็นบ้าอะไรของนายวะเนี่ย ตัวนายก็เห็นอยู่ว่าโอกาสในตอนนั้นมาถึงแล้ว แต่นายกลับทำบอลเสียมันก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอ ตัวนายมันได้แค่พุ่งบอลไปข้างหน้านิดหน่อยจากนั้นนายก็เลยเสียบอลมันก็แค่นั้นไม่ใช่เหรอ ซึ่งเมื่อยุกิคุโรนะได้เห็นเนี่ยเขาสองคนนะฮะก็เดินมาห้าม เดี๋ยวก่อนสิพวกนายน่ะใจเย็นก่อน แต่ว่าอิซึงิเนี่ยก็ได้พูดออกมา จะว่าไปแล้วนายสองคนน่ะเข้าใจอย่างที่ไลจิพูดหรือเปล่า สิ่งที่พูดนั้นคุโรนะกับยุกิตอนนี้เนี่ยถึงกันนิ่ง เอ่อ และคุโรนะเนี่ยก็ได้พูดออกมาก่อน ถ้าเกิดเป็นที่ฉันเข้าใจแล้วก็ตัวนายแค่พุ่งไปในการขโมยบอลนี่นะ และยุกิเนี่ยก็ได้พูดต่อ ฉันเองคิดอย่างนั้น แต่ว่าตัวฉันไม่เข้าใจถึงสถานการณ์ที่ตัวนายในตอนนั้นได้เข้าไปทำนะ ถ้าเกิดว่ากันตามตรงแล้ว ฉันไม่เข้าใจว่านายน่ะไปอยู่จุดนั้นได้ยังไง ซึ่งคำพูดนั้นอิซึงิตอนนี้ก็ได้พูดออกมา อ่ะฉันเข้าใจละและจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจ ตัวเราตอนนี้เนี่ยคิดมากเกินไป ความสามารถ Meta Vision น่ะไม่ใช่คนปกติสามารถใช้มันได้ งั้นก็แสดงว่าในทางกลับกัน มันน่าจะมีคนที่สามารถใช้งานมันได้ คนที่สามารถใช้งานมันได้คนแรกน่าจะเป็นไกเซอร์ คนที่สองเลยคือนิโกะ ส่วนคนที่สามนะอาจจะเป็นลอเรนโซ แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับลอเรนโซ แต่ที่เราพอสามารถฟันธงในเกมนี้ได้เลยคือมี สาม คน งั้นก็สามารถพูดได้ว่า Meta Vision นะคือความสามารถพิเศษที่มีแค่ไม่กี่คน แต่ว่าถึงแม้ตัวเราจะคิดอย่างนั้น แต่ก็มีวิธีอื่นในการมองเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่บาโลได้มีการใช้งานในการทำประตู Predator Eye สิ่งนั้นคือการใช้สายตาของนักล่าในการทำประตู และมันก็ยังแตกต่างมากกับ Meta Vision สิ่งที่ Meta Vision ของเราได้ทำเลยคือการสาดสายตาไปทั่วสนาม และจากนั้นก็เริ่มวิเคราะห์ถึงการเล่นของแต่ละคน การตรวจจับ นึกถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือคือความสามารถในการทำนายอนาคต แต่ว่ากลับกันความสามารถของบาโลเลยคือ Predator Eye สิ่งนั้นใช้ในการโฟกัสการดวลหนึ่งต่อหนึ่งเป็น key ที่ใช้ในการทำประตูของบาโล ถึงแม้ว่าเรากับบาโลนั้นจะเป็นกองหน้า แต่วิสัยทัศน์ในการมองนั้นก็แตกต่างกัน ข้อมูลที่บาโลได้มีการหยิบ ข้อมูลที่ตัวเราได้มีการหยิบ รวมถึงการวิเคราะห์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะก็มีความแตกต่างกัน การที่ได้ป้อนข้อมูลพวกนี้ลงไปในหัวเรานะมันช่างสนุกชะมัด เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้ว แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของไลจีเนี่ยก็ได้พูดมา เกมเริ่มแล้วนะเฟยนี่แกจะยืนทิ้งระยะห่างทำเผือกอะไรฟะอิสงิเนี่ยก็ได้พูดจาตอบรับอ่ะฉันเข้าใจแล้ว จากนั้นอิสงิเนี่ยก็เริ่มคิดในใจ งั้นถ้าเกิดเป็นงั้นแล้วเราสองทีมนะมีปรัชญาการเล่นที่มันแตกต่างกัน สไตล์การเล่นของบาสซาร์ดเหมือนเช่นกับอูเบอร์ก็มีความแตกต่างกัน สิ่งที่อูเบอร์ทำเลยคือเปรียบเสมือนกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ที่ได้ใช้ความสามารถและความสามัคคีในการบุก ส่วนบาสซาร์ดเหมือนเช่นเลยคือการเล่นที่เต็มไปด้วยความโกลาหลที่เปรียบเสมือนกับการมีสิ่งมีชีวิตหลายมีชีวิตในการเข้าบุก หัวที่ได้มีการแบ่งแยกเป็นสองหัวนั่นคือเราและไกเซอร์ ทุกคนตอนนี้ที่อยู่ในสนามนะก็ต้องเข้าใจถึงสิ่งนี้นั่นก็คือผู้นำของบาสซาร์ดเหมือนเช่นตอนนี้ประกอบไปด้วยสองทาง งั้นแสดงว่าในตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังคิดอยู่เลยคือ การเคลื่อนที่ การปิดจุดบอด การทำเกม สิ่งที่เราสองทีมได้มีการคิดเหมือนกันเลยคือ การพัฒนาไปสู่เลเวลถัดไป และสิ่งนี้เลยคือตัวหมากสำคัญในการเข้าสู่ระดับโลก ความรู้สึกนี้ การเล่นถัดไปหลังจากนี้ ผู้ที่สามารถทำประตูต่อไปได้นะ จะเป็นผู้คุมในเกมนี้อย่างไม่ต้องสงสัย และเขาผู้นั้นจะเป็น game changer ผู้เปลี่ยนเกม และจากนั้นภาพมาตัดมาหาตัวของไกเซอร์ ไกเซอร์ตอนนี้ก็ได้พูดออกมาไอเวลอเรนโซนั่นขวางทางชิบหายโถ่เว้ยไอหมอนั่นเก่งขึ้นกว่าครั้งก่อนที่เราได้เจอกันล่าสุด ถ้าเกิดเป็นงี้แล้วก็ เราไม่ได้เคลื่อนที่อย่างอิสระแน่ และถ้าเกิดเป็นงั้นแล้วตัวของโยอิจิในตอนนี้นะกลับเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าเราด้วยซ้ำ ถ้างั้นแล้วการทำประตูของเราในตอนนี้คง แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงเนสเนี่ยก็ได้พูดมา ท่านไกเซอร์ พวกเราควรทำไงดี คือตอนนี้เอเวลอเรนโซน่ะมันขวางทางเราเกินไป และขืนยังเป็นงี้แล้วก็มีหวังอิสงิโยอิจิน่ะได้ทำประตูได้แน่ แต่แล้ววินาทีนั้นไกเซอร์เนี่ยก็ได้ตอบกลับ นายนะหุบปากจะทำตัวเหมือนขยะหรือไง อย่าปล่อยให้ความรู้สึกโง่ของนายมาแสดงออกในนี้สิ ที่นายต้องทำก็แค่ทำตามที่เราได้มีการฝึกซ้อมมาก็แค่นั้น เพราะว่าฉันยังไม่ได้ขอให้ตัวนายได้แสดงความครีเอทีฟออกมา พองั้นแล้วแค่เชื่อในตัวฉัน มันจะไม่มีอะไรที่ไม่สามารถทำได้ สิ้นคำพูดนั้นตัวของกิมเนี่ยก็ได้ทุ่มลูกทุ่ม ตอนนี้ลูกทุ่มนะฮะได้พุ่งมาหาเนส เนสตอนนี้ที่กำลังครองบอลอิสงิตอนนี้เนี่ยก็ได้วิเคราะห์ ในตอนนี้เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เนสกับไกเซอร์ตอนนี้กำลังพยายามในการต่อ combo สิ่งนั้นเลยคือวิธีในการทำประตูของทั้งคู่ ส่วนในตอนนี้ลอเรนโซ่นะกำลัง แต่แล้ววินาทีนั้นนะฮะตัวของคุนิอามิเนี่ยก็ได้พุ่งมาแย่งลูกของเนส แกนะอย่าได้ลืมหมามืดคนนี้ ซึ่งคำพูดนั้นตัวของเนสตอนนี้เนี่ยถึงกับเหวออะอะไรวะ ส่วนอิซึงิตอนนี้เนี่ยก็ตกใจเช่นกัน คุนิอามิงั้นเหรอ เจ้าหมอนี่ตอนนี้เนี่ยนะ ตอนนี้ความโกลาหลนะ กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว และแล้วมังงะเรื่องบลูล็อคตอนที่ สองร้อยสิบแปด ก็ได้จบลงไป
คือมังงะในตอนนี้อาจจะมีเสียงขึ้นจมูกนิดนึงเนี่ยผมผมพยายามอัดมาสองวันแล้ว แต่ว่ามันขึ้นจมูกจริง คือผมร้องไห้เนี่ยปู่ผมเสีย ผมอายุ ยี่สิบเจ็ดจะยี่สิบแปด แล้ว แต่ก็ยังร้องไห้อยู่ <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ